อัปเดตราคาสุกรขุนวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2568 ราคาหมูขุนภาคตะวันตกยืนราคา ราคาภาคตะวันออก 74-78 บาท ภาคอีสานยืนราคา ภาคเหนือ 78-80 บาท ภาคใต้ 80 บาท ลูกสุกรขุนเล็ก 2,300 บาทบวกลบ 76 บาท สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ รายงานข้อมูลราคาสุกรมีชีวิตหน้าฟาร์ม วันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2568 สภาวะการค้าสุกรขุนหน้าฟาร์ม หลายภูมิภาคราคาทรงตัว บางภูมิภาคปรับฐานตามการซื้อขายจริง ระหว่างสัปดาห์พายุวิภาที่อ่อนตัวลง สร้างผลกระทบกับฝนตกชุกในพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางบางส่วน กระทบกับการจับจ่ายในหลายจังหวัด